ผมมองอย่างนี้ดีกว่าว่าจริงๆเนี่ยพอเราพูดถึง Bitcoin ผมอยู่ Bitcoin มานาน Bitcoin เองโดนโจมตีมาตลอดอยู่แล้วแต่มันโดนโจมตีในฐานะที่ตัวมันไปท้าทาย store value ไปท้าทาย คำว่ามูลค่าหรือว่าการรักษามูลค่าแต่ว่าในขณะที่มันท้าทายตรงนั้นน่ะมันเป็นแค่ commodity มันเป็นสินค้าอันนึงเหมือนทองคำเหมือนอะไรผมมองว่าหลายๆอำนาจอาจจะมองว่ามันควบคุมไม่ยากนักหรือว่ากดเอาไว้ได้ไม่ยากนักนะฮะแต่พอมันมี Lightning ขึ้นมา อันเนี้ยพี่ว่ามันมันเปลี่ยนไปไหม
เพราะว่า Lightning มันตั้งใจเป็นเงินมาแต่แรก
อืม
ผมว่ารัฐเขาฉลาดนะฉลาดหรือโง่วะใช้คำอะไร <laughs> ก็คือเขารู้ว่าไอเนี่ยจะมาแข่งกับเงิน
อืม
แล้วเขาไม่ชอบอยู่แล้วแหละเพราะอะไรที่มาแบ่งอำนาจอธิปไตยเหนือการเงินคือ อำนาจรัฐอะ ที่เป็นอำนาจใหญ่สุดมันมีอยู่สามอย่างเวลาเราไปอ่านรัฐธรรมนูญหรือว่าเราไปดูประเทศที่เขาปกครองด้วยระบบ เอ่อ federal หรือระบบ confederate อะไรพวกนี้ก็คือรัฐบาลกลางจะมีอำนาจอยู่สามด้านใหญ่ๆก็คือเรื่องความมั่นคง เอ่อเรื่อง การเงินและก็เรื่องการต่างประเทศสามอันนี้เขาจะถือว่าเป็นกระทรวงใหญ่สุด
อืม
พูดง่ายๆคือใครคุมเงินได้คุมสังคมได้ เพราะฉะนั้นอะไรที่จะมาทำให้ไอ้ monetary policy เอ่อ financial policy ต่างๆของเขาสามารถไม่สามารถใช้ได้อย่างเต็มที่เขาก็เขาก็ต้องพยายามสกัดมันไว้แต่ทีนี้ไอ้ตัว Bitcoin เนี่ยเขายังมีเขายังมีลูกเล่น ยังสามารถบิดมันให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ทำให้มันช้าที่สุดให้มันให้มัน adoption ช้าที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เขาจะได้มีเวลามีเวลาหาวิธีรับมือมันได้แต่ไล่
เหมือนตราบใดที่คนยังใช้งานทั่วไปลำบากอยู่ต้องผ่านตัวกลางอยู่ต้องอะไรอยู่เขาก็รู้ว่าเขายังสามารถควบคุมตัวกลางเหล่านั้น
ได้ มัน เขาเขายังเขายังบิดเขายังบิดมันได้อยู่เออเขายัง
สามารถเอาตัวแทรกเข้าไปในระบบนี้ได้
เขายังเขายังทำให้มัน อยู่เอ่ออยู่ใน อยู่ใน manipulation field ของเขาได้อยู่เขายังเขายัง
อืม
manipulate มันได้อยู่ระดับหนึ่งนิดๆหน่อยๆแต่พอมาเป็น
อืม
Lightning มันไปมันไปมีผลกระทบกับเรื่อง เรื่องการจับจ่ายใช้สอยของประชาชนโดยตรงอันนี้เขารับไม่ได้เลย
อืม
ไม่มีที่ไหนรับได้เลยครับยกเว้นประเทศที่จะยอมให้ Bitcoin เป็น legal tender
อืมคือมันจะไปแตะที่คำว่า means of payment
ใช่
อ่าอย่างอย่างของก็พูดตรงๆแบงก์ชาติเราเองก็จะมีปัญหาตรงนี้เพราะว่า means of payment จริงๆมันมีกฎหมายกำหนดเอาไว้นะอย่างถ้าเราไปปรึกษาดูอย่างพวกพรบเงินใช่ไหมเงินตราสองห้าศูนย์หนึ่งถ้าจำไม่ผิดนะก็จะกำหนดเอาไว้ว่าอะไรคือเงินนั่นแหละแล้วก็อะไรที่สามารถใช้เป็น means of payment หรือเป็นเครื่องมือในการชำระเงินได้จริงๆกฎหมายพวกนั้นมันสร้างขึ้นมาในตอนนั้นนะเวลานั้นเนี่ยโบราณด้วยแล้วก็สร้างขึ้นมาเพื่อป้องกันการโจมตีเงินจากทั้งต่างชาติจากการปลอมแปลงเงินในประเทศ
มันโบราณมาก เขา เขา
อ่า
ตอนนั้นมันยังไม่มีคริปโต
มันมันจินตนาการถึงอะไรอย่างนี้ไม่ออกนะฮะ
แล้วก็ เออแล้วเขาก็จริงๆเขาก็พอรู้นะเพราะว่าจะเห็นว่า เขามีลักษณะที่เราเรียกว่าเกลียดตัวกินไข่มาตลอด
อืม
คือ เออกฎหมายก็ ไม่ไม่ ไม่ยอมให้ถูกกฎหมายแต่ในขณะเดียวกันก็มีนโยบายพยายามส่งเสริมอะไรบางอย่างอะไรก็ไม่รู้คือมันลักลั่นมันย้อนแย้งกันแม้กระทั่งไม่กี่วันก่อนก็ยังมีกลตของสหรัฐอเมริกาออกมาพูดเรื่องว่าอะไร เออ
อะไรเป็น security อะไรเป็น
เอ อแล้วก็บิตคอยน์ไม่ใช่แม้กระทั่งเมื่อวานนี้ก็ยังมีพูดว่าไอ้ ผู้บริหารเฟดก็ยังออกมาพูดว่า เราควรจะเราควรจะยืดหยุ่นเรื่องคริปโตให้มากกว่านี้เพราะว่าจริงๆต้องยอมรับว่ามันมี innovative เทคโนโลยีต่างๆเกิดขึ้นในฝั่งนี้มากกว่ามากกว่าฝั่งเงิน fiat เพราะฉะนั้นถ้าเราจะสกัดมันหมดเลยทุกอย่างสกัดมันหมดเลยทุกด้านเนี่ยโทษที่ได้อาจจะมากกว่าประโยชน์อะไรประมาณนี้นะ
แต่ปัญหาคือพอเขาอยากจะคุมได้ผมมองว่ามันจะผมกลัวแล้วกันว่ามันจะไปทางด้านการสนับสนุนคริปโตมากกว่าสนับสนุนบิตคอยน์
ใช่
อะไรอย่างนี้
แต่ผมเชื่อว่าระยะยาวมันก็คงค่อยๆเป็นค่อยๆผมผมเปรียบเทียบอย่างนี้ง่ายๆเหมือนกับอินเทอร์เน็ต
อืมอืมอืม
จริงๆอ่ะ เราทำอย่างเงี้ยนะครับ
ผิดผิด
ผิดกฎหมายครับ
ผิดครับ
เพราะว่าถือว่าเราเป็นสื่อมวลชนนะครับเวลาคุณเป็นสื่อมวลชน ไม่ว่าจะเป็นสื่อมวลชนอะไรกฎหมายดั้งเดิมกำหนดว่าคุณจะต้องมีใบอนุญาต ผิดกฎหมายหมดนะครับแต่มีใครเอาเรื่องไหม
ใช่ยิ่งผมทำรายการรายการไลฟ์นี่ก็ต้องมีนะต้องมีใบอนุญาตเหมือนกันสำหรับ broadcast สำหรับการเอาคลิปขึ้นก็อีกอันนึง
ใช่มีหมด แต่ว่าไอ้กฎหมายมันโบราณมากแล้วมัน
อ่า
สื่อมวลชนดั้งเดิมมันมันพังพินาศไปมันถูก disrupt พังพินาศไปเป็นสิบปีแล้วครับ
อืม
แล้วเอ่ออินเทอร์เน็ตเป็นสื่อใหม่ทุกคน รับรู้อยู่แล้วก็ยอมรับสภาพมันโดยความจริงว่า เออมันไม่ใช่แล้วล่ะมันแต่ว่ากฎหมายก็ยังก็ยังไม่แก้
แต่มันมีปัญหา มันมีปัญหา ถ้ามันมีเคสอย่างที่เราเคสที่ถูกยกตัวอย่างบ่อยๆเงี้ยนะ อย่างของประเทศไทย อันนี้ผมผมชอบเปรียบเทียบกับโลกของของ Bitcoin คริปโตตอนนี้แล้วกันกับแนวแนวทางทางด้านกฎหมาย ของไทยเราตอนช่วงยุคอินเทอร์เน็ตอะเรามี เราก็เราก็เร็วพอสมควร เรามีเนิร์ดเยอะประเทศเรา
ใช่
นะฮะ ตอนนั้นผมจำได้มันมีเว็บชื่อ Captcha เอ่อ Captcha หรือ Captcha อันที่ไม่ใช่ไม่ใช่ตรวจมนุษย์อะที่เป็นแบบเว็บคล้ายๆสนุกเว็บอะไรเงี้ยนะเราก็จะแบบรวบรวมข่าวอ่ามีถ่ายรูปสาวๆ มีอะไรอย่างงี้ แล้วเขาจะทำโปรแกรมวิดีโอเอ้ย voice call VoIP เอ่อจะ launch ตอนนั้น Skype ยังไม่มา ตอนนั้นตอนนั้นยังไม่มีแบบ WhatsApp call ไม่มีอะไรก็คือถ้าออกมาเนี่ยจะเป็นเจ้าแรกๆของโลกเลย กลายเป็นว่าทำไม่ได้ กสทชใช่ไหมตอนนี้ไม่ใช่กสทช ตอนนั้นเป็นกสชนะฮะก็เราไม่มี license เอ้ยเขาไม่มี license การขอเป็นไปไม่ได้ยาวนานในที่สุดก็คือต้องปิดบริษัทหายไป ผ่านไป fast forward ไปแค่ ห้าหก ปี ทุกคน VoIP กันหมด และรัฐทำอะไรไม่ได้ และคนไทย เสียประโยชน์ผมว่าคือในที่สุดเราต้องไปใช้บริการต่างชาติใช้บริการของคนที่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 ก็ได้แค่เอาเงินเราไปเฉยไม่ได้เสียภาษีไม่ได้อะไรในพื้นที่ของเราด้วย นะฮะ
คือจริงๆต้องยอมรับ
เรามองงี้ได้ไหมกับ Bitcoin
ใช่ใช่เพราะว่าจริงๆต้องยอมรับว่าเราเป็นประเทศกลางๆนะครับแล้วก็จริงๆประเทศเราติดกับดักการพัฒนามาหลายสิบปีแล้ว ไม่สามารถไปต่อได้เพราะติดเรื่อง การเปิดกว้างของสังคมติดเรื่องเทคโนโลยีนี่แหละจริงๆถ้าเราจะใช้ตรงนี้เป็นเป็นแพลตฟอร์มให้เราให้เรากระโดดข้ามไปสู่อะไรอย่างนึงประเทศเรายังมีอนาคตนะไม่ได้ดูไร้อนาคตเหมือนตอนนี้นะต้องยอมรับความจริงนะแต่ว่าตอนนี้ประเทศไทยดูไร้อนาคตในสายตาของคนทั้งโลกพอสมควรใครมันจะขี้โม้ตอแหลบอกว่าเรายังเจ๋งอย่างนู้นอย่างนี้เราเจ๋งอยู่เรื่องเดียวคือเรื่องการท่องเที่ยว
อืม
เออแต่เรื่องอื่นนี่
คนอยากมาแต่ไม่มีใครอยากมาลงทุน
เออใช่มัน
เออผมอยู่ในตลาดหุ้นเราจะรู้ว่าเงินทุนในตลาดหุ้นมันวนมันวนอยู่ในอ่างมานานแล้ว
ผมผมผมบอกได้เลยตลาดหุ้นไทยอีกสิบปีอย่างนี้ไปคือไซด์เวย์อย่างเดียวไม่ขึ้นไม่ลงอ่ะไม่อยู่ก็แก๊กต้องแก๊กก็เล่นไปก็ไม่สนุกผมถึงอยาก <laughs> ก็คือ ประเทศไทยจะไปต่อได้ด้วย อย่างเดียวเลยคือเทคโนโลยีซึ่งซึ่งเป็นควรจะเป็น new เทคโนโลยีด้วยเพราะว่าถ้าคุณจะไปเล่นเทคโนโลยีเก่าอ่ะ คุณสู้คุณสู้ประเทศที่เขา establish ทางด้านนี้แล้วไม่มีทางได้ยกตัวอย่างเช่นคุณจะไปเออคุณจะไปทำรถทำรถทำ
ฐานก็ใหญ่กว่าเยอะ
อะไรคือ new เทคโนโลยีการแพทย์
เราเราก็ทำรถมานานแล้วไงเรามีอะไรนะ
เราเป็นได้แค่ลูกจ้าง ไม่เคยจะมีอีนวัตกรรมเอง ถ้ารถถ้าเราจะทำแล้วเราจะก้าวกระโดดก็คือ อี วี เอ่อหาเทคโนโลยีแบตดีๆเอ่อแล้วก็เอ่ออย่างอย่างเรื่องการแพทย์การบริการทางการแพทย์เกี่ยวกับเรื่อง genetic เกี่ยวกับเรื่องอะไรที่เป็น new แล้วถ้าเป็นเรื่องการเงินก็คือเรื่องบิตคอยน์เรื่องคริปโตนี่แหละ ควรจะเราอ่ะควรจะเปิดกว้างมากกว่านี้เพราะว่า นวัตกรรมใดมันจะมีได้ก็ต่อเมื่อรัฐ เอ่อเห็น เห็นค่าของมันแล้วก็มีความยืดหยุ่นในการในการยอมรับมันมากกว่านี้ไม่ใช่ อะไรก็ไม่อยากพูดพูดไปก็เดี๋ยวเป็นประเด็นอีก แต่ว่า อยากจะให้เขาอยากจะให้เขาฟังเราแล้วก็ศึกษาให้มากขึ้นนะ
อืม
ถ้าเกิดไม่รู้อะไรเชิญอาจารย์ตั้มไปบ่อยๆ
จริงๆก็มีโอกาสได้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 ช่วยงานเยอะฮะจริงหน่วยงานรัฐต้องบอกว่ามีคนรู้เรื่องเยอะนะแต่ว่าบางทีคนแค่คนรู้เรื่องยังไม่พอมันจะยังมีหัว
ผมเคยผมเคยเอา paper ที่ พนักงานทางด้านนวัตกรรมทางการเงินของแบงก์กรุงเทพเขาศึกษาเรื่อง Lightning Node มาให้พวกเราอ่าน
อืม
เขาศึกษาลึกมากเลย
เขาศึกษาลึกเขารู้เยอะ
เขาศึกษาลึกมากแต่ว่าในที่สุดเขายังสรุปว่าเนื่องจากว่ามันยัง มันยังอัลฟาอยู่แล้วมันยังไม่ stable เอ่อเพราะฉะนั้นยัง แบงก์ยังไม่ควรลงทุนเรื่องนี้แต่ว่าควรติดตามมันไปเรื่อยๆ
แค่นั้นจริงๆก็เรื่องใหญ่แล้วนะผมว่า นะฮะ
เพราะฉะนั้นใครบอกว่าบางทีไม่รู้เรื่องรู้เรื่องนะครับ
อืม คือ Lightning เนี่ยต้องบอกว่ามันมันเปลี่ยนโฉม Bitcoin ประมาณหนึ่งนะ พอมันสามารถกลายเป็น means of payment ได้ ไม่ว่ากฎหมายจะให้หรือไม่ให้ก็ตามเนี่ยมันเป็นแล้ว แล้วตอนนี้มันก็จะมีจะมีวิธีการเข้าถึงตรงนี้ในทางที่มันอาจจะไม่ได้สามารถควบคุมได้ด้วยซ้ำอย่างผมเล่น ไม่ได้ไม่ได้คิดว่ามันจะดังพอดีช่วงนี้ผมพูดบ่อยอย่างผมเล่น Nostr อย่างเงี้ยมันมี Lightning เออมันมี
เดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่อง Nostr
Lightning integrate อยู่ข้างใน ถ้าในอนาคตสมมติเด็กเด็กเขาก็จะหา social network ของเขาเนาะนะฮะถ้ามันเป็นพวก decentralized social network เนี่ยมันห้ามไม่ได้ คือตราบใดที่คุณมีอินเทอร์เน็ตตราบใดที่คุณมีอุปกรณ์ smart device สักอย่างเนี่ยคุณสามารถใช้มันได้ แล้วมันไม่มีใครที่จะเซ็นเซอร์ห้ามหรือทำอะไรได้ แล้วพอเข้าไปในนี้เขาสามารถที่จะจ่ายเงินให้กันดูวิดีโอทิปเงิน ส่งเงิน รับเงินนะทำรูปขายรูปทำอะไรต่ออะไร แล้วก็มีมีกิจกรรมเกิดขึ้นข้างใน โดยที่ตลอดเวลาที่เขาทำอาจจะทำตั้งแต่เด็ก ๆ เลยเนี่ยมันไม่เคยมีตัวกลาง มันไม่เคยมีธนาคาร มันไม่เคยมีรัฐบาลที่จะบอกว่าห้าม คุณทำไม่ได้ หรือคุณต้องมีค่าผ่านทางเท่านู้นเท่านี้ คนพวกนี้เวลาโตขึ้นน่ะเขาก็จะใช้เทคโนโลยีพวกนี้แล้วถึงวันนั้นน่ะมันจะกลายเป็นเทคโนโลยีที่คนทั้งโลกใช้
ใช่
แล้วถ้ากฎหมายเรามันยังมีปัญหาอยู่ตรงที่ว่า ตอนนี้มันผิด แต่เราจะไปเปิดรับตอนนี้คนทั้งโลกใช้แล้ว มันก็จะเป็นนิรอบเดิมใช่ไหมว่าในที่สุดเราก็เสียประโยชน์อยู่ดี